À, có haiสามพัน Wi-Fi À, có Wi-Fi ở phòng không?
Có wifi.
À, xem phòng một ít. À, xem phòng xem Wi-Fi
Hai giường.
Hai giường. À, phòng phòng tốt Wi-Fi.
Ờ, anh có thể lên xem phòng của em được không? Tại vì bây giờ em một mình trực em không đưa lên xem được.
Ok.
Ba linh ba.
Ok.
Có cái thang máy đấy.
Okay. What is the name of this hotel? The name of this hotel?
Bang Giang Hotel.
บังซัง
Hotel.
Here? No?
À,
เออรอด้วยท่านพี่
เท่าไหร่เมื่อกี้สี่แสนแปด
ห้าแสนอ่ะ
อืม
คืนละห้าแสน
สี่แสนแปดคือห้าแสน
ห้าแสนมันเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ห้าห้ายี่สิบห้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
คนละสามร้อยกว่าบาทสามศูนย์สาม
คนคนละสี่ร้อย
สามศูนย์สาม
ผมว่าวิวข้างหลังมันต้องเป็นอันนี้แน่เลย เป็นเป็นไอ้ริเวอร์
อืม
จำ
แต่ Wi-Fi อะสิ
ไฟอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
ไม่มี Wi-Fi ห้องดีมากเลย ไม่มากเท่าไหร่อะมันโต๊ะทำงาน แต่ไม่มี Wi-Fi
พี่ต้อง test ดู ข้างหลังเป็น River View
ก็มี Wi-Fi มี Wi-Fi เปิดดูดิ
Thanks for watching from เป่าซั่งเป่าซั่ง Hotel. The, the room is about twenty-five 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 yeah twenty-five dollar per night.
สว่างดี ไม่รู้อินเทอร์เน็ต
โอ้โห นี่
โทรถาม
โอ้วางไว้ให้อย่างนี้เลยพี่
โทรถามเขาหน่อยดิว่า password อะไรภาษาอังกฤษ